แล้ววันนี้เฮจะพาพิธีมาเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ในแบบของเฮนะครับ ท่าแรกนะครับคือ reverse fly ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสรีระของพิธีเนี่ยครับตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูหัวไหล่นะครับไม่ได้เล่นกล้ามเนื้อด้านหลังมาเลยครับไม่มีเลยมาเป็นแบบเหมือนหยดน้ำเลยนะครับเฮเลยต้องการที่จะเน้นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังให้พิธีเป็นพิเศษเฮจะเลยเปิดให้พิธีเป็นท่าแรกนั่นเองครับไปดูกันเลยอันนี้ warm ก่อนนะครับ warm นี่ก็น้ำหนักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราเล่นจริงนะครับสังเกตช่วงนี้ นี่ สอง สี่ดี หัวไหล่ด้านหลังเนี่ยเฮจะให้พิธีฝึกเป็นแบบว่า endurance นะครับก็คือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเฮจะให้พิธีเล่น สิบห้า ครั้งเท่านั้นแหละครับอันนี้เราเล่นกันบ่อยแล้ว ช้า การที่เฮแตะพิธีอยู่เนี่ยครับทำให้เขายังรู้ว่าเขาต้องโฟกัสช่วงนี้อยู่นะเพราะถ้าเป็นคนที่เล่นจริงๆอ่ะเขาจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันจะชาไปหมดเลยเฮแตะให้เขารู้ อันนี้ เยี่ยมมาก ดีครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ที
ดีครับ feel ได้ feel ได้เต็มที่
<laughs> แล้วหัวไหล่ขึ้นมาเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะ
เยอะเลยนะครับ
เยอะครับดูเป็นทรงขึ้นมาเยอะขึ้นมากมีกลมขึ้นมาแล้วก็ด้านหลังก็มี
อ่านี่ครับชัดเจนนะครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องดูเป็นรายคนบางคนเนี่ยด้อยไหล่หลังแต่ก็ยัง
นะครับ
shoulder press เป็นท่าแรกอยู่และเล่น shoulder press หนักที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางแก้หัวไหล่ให้กลมได้เลยนะอย่าลืมต้องคอยดูร่างกายของตัวเองด้วยนะ นี่ครับ เยี่ยมมาก สองที่มาสองที่มา นี่ช้า เยี่ยมมากหายใจเข้า มาเอาอยู่เอาอยู่ ขออะไรหายใจออกดิ สองนั่นแหละโฟกัสไว้
นี่ตอนนี้พิธีมาฟิตตอนสองทุ่มนะครับท่านผู้ชม อันนี้หลังจากทำงานนะเขาก็ยังมาฟิตนะครับผมโอ้วินัยสุดยอด
วันธรรมดามาได้ค่ำๆครับสองทุ่ม
อ๋อ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มาเช้าได้หน่อย
ไม่เคยขาดเลยนะต้องบอกอย่างนี้ไม่เคยขาดเลยนะครับมาเวลานี้ตลอด
หาต้องขอชดเชย
เยี่ยม
เธอเองครับฟิตขนาดนี้
ต้องให้ได้อาทิตย์ละสักสี่วันนะ
เออใช่ครับพี่ลองเปิดท้องโชว์หน่อยไหมครับ
วันนี้จริงๆแล้วโชว์แค่หัวไหล่นะนี่แถมนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้เริ่มเพิ่ม carb ขึ้นมา
เยอะไหมครับจากตอนแรกที่เราเคยถ่ายคลิปไว้คลิปแรกตอนนั้น
จากหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะมาต่อมื้อ carb ก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบอย่างที่อย่างที่เฮแนะนำว่าค่อยๆค่อยๆเพิ่ม
อ่าขยับมาร้อยสี่สิบ ใช่ครับ
จะได้ไม่ดู
แบบไขมัน
สูญเสียกล้ามเนื้อไปด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็ไขมันจะได้ไม่สะสมในที่ท้องเราเยอะเกินไปครับอ่า
ใช่ใช่ ก็ดีครับก็ไม่ได้ฝืนกับวิถีชีวิตในแต่ละวันก็ทำให้ได้ทานได้จริงๆก็เกือบปกตินะครับเพียงแต่ว่าเราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็มี
อ่า ครับ
cardio ด้วยนะ
ใช่
ครับ
ท่าที่สองนะครับคือท่า face pull นั่นเองครับก็ยังเป็นไหล่หลังอยู่นะคือเฮจะเน้นให้พิธีเป็นพิเศษเลยครับท่านี้นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดสิบห้าครั้งสี่เซตเหมือนกันนะครับ เซตสูงนิดนึง อ่า ห้านั่นแหละไหว เก้าดีครับ สองที่ face pull เนี่ยครับจริงๆมันก็จะโดน posterior deltoid ด้วย trapezius ด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อสองกลุ่มนี้เข้ามาทำงานด้วยนะครับต้องระวังดีๆนะบางคนเนี่ยดึงจริงแต่ไปบีบหลังอย่างนี้บีบสะบักช่วงเวลาจบครับพี่ทีรบกวนนิดนึงครับหน้าบีบสะบักตอนจบอย่างเงี้ยครับระวังจะไม่โดนไหล่หลังเยอะนะครับจะให้โดนไหล่หลังเทคนิคคือกางศอกออกพี่ทีรบกวนนิดนึงครับใช่ดึงศอกมาด้านหลังกระแทกมาช่วงนี้ให้น้ำหนักอยู่ตรงนี้นะครับดึงเข้ามานี่ตรงนี้มันจะทำงานอันนี้ครับก่อนที่เราจะ workout พี่ทีทานอะไรมาไหมครับ
ก็ทานมาก่อนสักประมาณสักสองชั่วโมงก่อน
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นอาหารคลีนหน่อยนะครับก็เป็นหมูไม่ไม่มีมันเป็นหมูสับแล้วก็ทานกับจริงเส้นสปาเกตตี้
อ่าเนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วพี่ทีมไม่ได้ทาน clean ขนาดนั้นนะแต่หุ่นได้อย่างนี้นะจริงๆแค่กำหนดปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อวันเท่านั้นเองครับหลักๆกินอะไรก็ได้ขอให้อยู่ในนี้พอ
ครับ
แต่ที่แน่ๆต้องกินฟูจิแน่นอนครับ
กินฟูจิครับ
ฟูจิ คิดค้นความอร่อย
อ้าว
กินกินเกือบทุกวันครับ
แหมกล้ามนี้ฟูจินะฮะ
เบรกหน่อยเบรกหน่อย อ่า ดีครับ เก้านั่นแหละ สุดท้าย เก้า ห้าทีมา ศอกเปิดมา ท้าย และท่าต่อไปนะครับท่าที่สามของพิธีก็คือท่า upright row นั่นเองครับ Upright row นะครับท่านี้เราจะเล่น สิบห้า ครั้ง สี่ เซตเหมือนกันนะครับและเดี๋ยวเฮจะ super set จะกดลงมาด้วยหลังเล่น สิบห้า ทีเสร็จ เยี่ยม เยี่ยมมาก ดีครับ สองนั่นแหละ ดีกล้ามใหญ่เพราะอย่างนี้แหละห้าแปด เก้าเก้าสิบเอา ใครได้เยอะกว่ากันไหมเนี่ย
วันนี้พี่ทีก็เล่นบาร์ยี่สิบแล้วก็เพิ่มอีกข้างละห้ากิโลก็เป็นสามสิบกิโลนะฮะอันนี้
สิบห้าครั้งและ superset อีก
superset อันนี้เป็นไงครับพี่ทีชอบไหมครับ
ชอบครับต้านกันดีครับ สู้กับเทรนเนอร์
คือเล่นหัวไหล่มันต้องรู้สึกร้อนๆนะฮะ
โอ้โหร้อนเลยครับ
ใช่ใช่ต้อง
เล่นเล่นไปสักพักจะยกแขนไม่ขึ้นปกติ
อ่
อ่
มันโดน
า
า
ฉีดวัคซีนมา
คือเล่นหัวไหล่เนี่ยมันต้องเล่นน้ำหนักที่มันไม่หนักมากจนเกินไปแบบกำลังดีนะครับแต่เล่นให้มันล้าเข้าไว้นะไม่ต้องบ้าพลังตามใครนะเอาที่ feel กล้ามเนื้อตัวเองจริงๆเล่นเสร็จแล้วร้อนเผา ลองดู วิธี save ท่านี้เสริมนิดนึงแตะตรงแค่ศอกพอแค่นิดเดียว นี่แค่นี้ เจ็ด เยี่ยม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  ห้าทีพี่ที สองดีครับ ดี เจ็ดและ สิบเก่งขึ้นมาหนึ่งสองสามโปรแกรมที่เฮจัดให้พิธีนะตอนนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Push Pull Leg นะครับแต่ก็จะเพิ่มวัน Push ที่เป็นวันของอกวันหัวไหล่เข้าไปอีกหนึ่งวันนะครับเน้นเป็นพิเศษให้พิธีหน่อยครับนี่โปรแกรมจะประมาณนี้เลยที่เล่นกันทุกวันนี้สี่วันต่อสัปดาห์
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันใน อี พี ต่อไป
ใช่ใช่
อ่าฮะ
จบกันไปแล้วครับท่าที่สามของพิธีท่าต่อไปที่เราจะเล่นกันก็คือ Dumbbell Side Lateral ท่านี้เราจะเล่นทั้งหมด สิบห้า ครั้ง สี่ เซตเหมือนกัน โดยเราจะเล่นเป็น drop set ด้วยนะครับ ท่านี้นะครับ จุดระวังของมันก็คือ อย่าเล่นหนักเกินไป และต้องเล่นให้มันล้าให้มันโดนนะครับ เพราะถ้ามันหนักเกินไปอย่างที่บอกไปแล้วคือ trapezius forearm ทำงานเยอะมากๆ แทนที่มันจะโดนหัวไหล่ตรงกลางช่วงนี้ มันข้ามไปที่คอกับแขนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกน้ำหนักที่เล่นได้กำลังดีนะครับ และอย่าลืมเพิ่มเทคนิค drop set ไปด้วย ช่วยได้เยอะ จัดไปเซตแรกอ่าเอาดัมเบลไว้ด้านหน้านะ เยี่ยมมาก เนี่ยครับ ถ้าดูจากด้านข้าง ศอกพิธีจะมาด้านหน้าลำตัวนิดหนึ่งหก เจ็ดนั่นแหละ จะไม่ได้ถอยไปด้านหลัง เยี่ยม เก้า สิบห้าทีมันล้าแล้วแหละ แต่มันยังล้าไม่พอ ไป สองห้าดีครับ หกนั่นแหละกำลังฟูแล้วเจ็ด ห้าทีครับพี่ดี หนึ่ง เอาอยู่ โดนนะครับพี่ที
โดนครับใส่เสื้อโปโลนี่ มัน
มันมันแน่น
ฟูขึ้นมา
ไปซื้อมาอีกหลายตัวเลยนะ
ตอนนี้ใส่ไซส์อะไรนะพี่ดี L
ยังยัง M อยู่ครับที่ชอบชอบใส่
ใส่
slim
อ๋อ
แต่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อบางทีก็ยัง L บ้างก็มีครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ขึ้น L ครับอ่า ไปโอ้โหเก่งชัดมาก เยี่ยม ดีครับไปเรื่อย เยี่ยมดีครับ ขึ้นมา มากกว่าเดิมมากกว่าเดิมสองดี สอง สิบห้าทีครับจบไปแล้วนะครับท่าที่สี่ของพิธีนะครับต่อไปเราจะไปเล่นไหล่หน้ากันนะครับ โดยท่าที่เราจะไปเล่นกันก็คือ Smith Machine Shoulder Press นั่นเองครับ Super Set กับ Cable Front Raise นะครับ การเซตนะครับ ให้บาร์เฉียดหน้าไว้เลยตรงนี้ล็อกสะบักให้อยู่เพราะแรงจะมาจากแรดช่วงนี้ถ้าไม่ล็อกสะบักหลังแปะอย่างนี้ ไม่ได้แน่นอนล็อกแปะให้อยู่ แรงช่วงนี้ตรงนั้นหน้าประมาณคางช่วงนี้ ขึ้น ต้องล็อกสะบักนะถ้าชูขึ้นอย่างนี้สะบักหลุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาครับ อ่า สปริงครับจากตรงนี้ ไปเรื่อย หกเยี่ยมมากเอาอยู่ตัดป้าย โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงครับพี่ เราจะเล่นท่านี้ทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับสี่เซตเหมือนกันครับ ส่งข้างหลัง เจ็ดสุดท้าย สองดีครับ อีกสามไหวไหมไปต่อสุดใจแล้ว สองต่อสุดท้ายป่ะเก่งค้างต้านช้าง เอาและก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแชร์กล้ามเนื้อหัวไหล่ของพิธีนะครับและใน อี พี ต่อไปนะครับเฮจะมาแชร์กล้ามเนื้อส่วนที่เหลือของพิธีกันนะครับว่าเฮปั้นหุ่นของพิธีมาขนาดนี้ได้ยังไงกันนะครับและรอติดตาม อี พี หน้ากันนะครับสวัสดีครับ
ครับ